เขาไล่ฟังละ
นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนกฟลามิงโก้นะครับ ลักษณะเด่นก็จะมีอยู่2จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นขานะครับ มีขายาวนะครับ แล้วก็จุดที่2ก็จะเป็นที่คอนะครับแล้วก็มีคอยาวด้วยนะครับ ลักษณะและสีสันที่สวยงามมากเลยนะครับสำหรับนกฟลามิงโก้นะครับ เป็นนกที่มีถิ่นกำเนิดนะครับ อยู่ที่ทวีปอเมริกากลางครับ ถึงอเมริกาใต้นะครับ ก็จะเป็นนกที่วางไข่เพียงแค่ครั้งละ1ฟองนะครับ เป็นนกที่ทำรังไม่ได้นะครับ นกพวกนี้จะไม่ทำรังนะครับ จะวางไข่บนพื้นดินเลยนะครับ นะฮะ
โอ้ยไกลอยู่อ่ะ
แล้วก็เป็นนกที่บินได้เหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นนะครับ เขาจำกัดพื้นที่ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้นกฟลามิงโก้บินได้นะครับ นกฟลามิงโก้นะครับ ก่อนที่จะบินนะครับ ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งก่อนนะครับ ถึงจะพยุงตัวขึ้นบินได้นั่นเอง สำหรับด้านในครับ จะเป็นที่อยู่ของแพนด้าแดงนะครับ ในตู้กระจกนะครับมีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับ มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นโครงการนะครับแลกเปลี่ยนสัตว์ป่านะครับ ทางสวนสัตว์นะครับ ก็ได้เอาหมีขอนะครับ6ตัวนะครับ ไปแลกนะครับ กับแพนด้าแดงนะครับ มันได้ด้วยกันนะครับ หรือว่า4สายพันธุ์นั่นเองนะครับ เกาะแรกนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่คือชะนีเซียมังครับ หรือว่าชะนีคอปก
ต้นไม้อ่ะ
นะครับ นี่เลยนะฮะ ร้องได้ไกลถึง2กิโลเมตรเลยนะครับร้องเพื่อหาคู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชะนีสายพันธุ์ที่4ครับนี่คือชะนีแก้มขาวนะครับ ที่เรียกว่าชะนีแก้มขาวเพราะว่าตรงแก้มนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ เพศเมียจะเป็นสีเทานวลนะครับนะสีออกเปลือกไข่นะ
ถ่ายไว้ส่ง YouTube
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกิ้งก่ายักษ์นะครับ หรือว่าอีกัวน่านะครับ เห็นไหมครับบนขอนไม้นะข้างล่างก็มีข้างบนก็มีนะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปอเมริกากลางถึงอเมริกาใต้เช่นกันนะครับ
อ๋อ
เห็นปะ
ต่อไปสัตว์ที่อยู่ในตระกูลกวางนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นส่วนแสดงของละมั่งนะครับ นี่จะเป็นส่วนแสดงของละมั่ง หรือว่าละองนะครับ ละมั่งจะเป็นเพศเมียนะครับละองนี่จะเป็นเพศผู้นะครับ สัตว์พวกนี้นะครับ จะมีเขาเฉพาะเพศผู้นะครับนะฮะเพศเมียนี่จะไม่มีเขาเลย นะครับ นี่ครับ จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับ ในประเทศไทยนะครับนั่นคือสายพันธุ์ไทยแล้วก็สายพันธุ์พม่า นะครับ แต่ว่าในขณะที่เรา เห็นอยู่นี้นะครับ ในส่วนแสดงนี้จะเป็นสายพันธุ์พม่าทั้งหมดเลยนะครับ และที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นชมรมแม่บ้านนะครับ ของละมั่งนะครับ ละมั่งนี่จะเป็นสัตว์ที่มีใบหูที่มีใหญ่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ยาวนะครับ หูละมั่งนี่สามารถที่จะหมุนได้ถึง
อืม
360 องศานะครับ หรือว่า1รอบนั่นเองนะครับ ก็จะอาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับ สำหรับสายพันธุ์ไทยครับ เป็นสัตว์ป่าสงวนด้วยนะครับ สายพันธุ์ไทยนะครับละมั่งสายพันธุ์ไทยนะครับ จัดอยู่ในประเภทสัตว์ป่าสงวนนะครับ1 ใน 19 ชนิดของประเทศไทยนั่นเอง ปัจจุบันดูได้ที่เดียวในโลกครับ ที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับ หรือว่าเขาดินวนานั่นเองนะครับ
กรุณาอย่าแล้ว
ก่อนละมั่งจะใช้เวลาตั้งท้องประมาณ220 นะครับ ถึง 240 วันนะครับ จะออกลูกแค่ครั้งละ1ตัวนะครับ เป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในประเภทกีบเท้าคู่นะครับ นี่เลยในทางเข้าแล้วก็ทางออกนะครับ เขาจะมีสะพานแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นที่กั้นอาณาเขตนะครับ สัตว์ที่อยู่ในประเภทกีบเท้าคู่นั่นเองนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่นี่เขาไม่ทำประตูนะครับเขาจะเอาท่อนเหล็กกลมนะครับ มาวางไว้ระยะห่างพอประมาณนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สัตว์ที่อยู่ในตระกูลกวางนะครับ เดินออกมาได้นั่นเอง บนต้นไม้ก็มีนะครับกิ้งก่ายักษ์นะครับหรืออีกัวน่านะครับ นะครับได้ชะนีสายพันธุ์ที่4ครับคือชะนีแก้มขาว ชะนีเป็นสัตว์ไม่ชอบน้ำครับก็เลยได้เอาคูน้ำนะครับล้อมรอบไว้เป็นเกาะ ที่ชะนีไม่ชอบน้ำเพราะว่าชะนีมีขนที่คล้ายกับสำลีนะครับ นะฮะเมื่อโดนน้ำนะครับ มันจะทำให้อุ้มน้ำนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยเพิ่มขึ้น2-3 เท่าตัวนะครับ กับทำให้ชะนีเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตได้เลยนะครับ นี่ก็เลยไม่ค่อยจะชอบน้ำสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ
เอามองหน้าหน่อย นี่
ไปกรงนกยักษ์เลยไม่ได้เข้าไปเลย
สำหรับโดมสีน้ำเงินครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของนกเพนกวินนะครับสายพันธุ์พัมโบนะครับสายพันธุ์ที่มีขนาดกลางครับสูงประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ก็มีโชว์นะครับ รอบแรกก็ 11 นาฬิกานะครับ รอบที่2ครับ 14:30 น.นะครับ รอบที่3วันนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับ ก็จะมีเพิ่มมาอีก1รอบนะครับ ก็คือ 16 นาฬิกานั่นเองนะครับ
เดินไหวไหมล่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดกลางครับ อยู่ในอุณหภูมิที่ประมาณ 22-30 องศาครับสามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้เลยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยอุณหภูมิประมาณนี้อยู่แล้วนะครับนะพบได้ในหมู่เกาะประเทศชิลีแล้วก็เปรูนั่นเองนะครับ นี่คือ ลูกหมีขอนะครับ ลูกหมีขอบิ๊กโรง เป็นนกตะกรุม นะครับ นกตะกรุมหัวล้านครับ เป็นนกที่หายากอีกหนึ่งชนิด ต่อไปก็จะเป็นกวางป่าหรือว่ากวางม้านะครับ นี่คือ กวางเอเชียของเรา ด้านในเห็นสีขาวๆไหมครับ จะเป็นเก้งเผือกนะครับ ที่นอนอยู่ก็เก้งแดงเก้งธรรมดานะครับ ในนี้ก็จะมีพร้อมมาเลยนะครับ เก้งกวางนะครับ นะครับ ขวามือ ครับก็จะเป็นในส่วนของเม่น นะครับนี่ครับเม่นใหญ่แผงคอยาวนะครับมารยันพอกคิวพาย ถือว่าเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในตระกูลพันธุ์แท้นะครับ ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกด้วย นะครับรองมาจากบีเวอร์แล้วก็คาปิบาร่านั่นเองนะครับและยังมีสมญานามว่าเป็นเทศบาลแห่งป่านะครับสำหรับเม่นเพราะว่ามันกินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นซากพืชหรือว่าซากสัตว์นะครับแม้แต่เขากวางมันก็กินได้หมดเลยนะครับไม่สามารถที่จะสลัดขนได้นะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับได้แต่พองขนนะครับ เพื่อที่จะข่มขู่ศัตรูนะครับ แล้วก็วิ่งให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อศัตรูตามหลังมามันก็จะหยุดอย่างกระทันหันครับให้ศัตรูวิ่งมาชนนะครับขนของเม่นก็จะหลุดกับติดกับศัตรูไปนั่นเองนะครับ ขนของเม่นนะครับ มันก็จะหลุดร่วงนะครับ ตามอายุขัยของมันนั่นเองนะครับ อาศัยอยู่ในป่า เห็นไหมครับ อยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นทำให้คนเขาเชื่อว่าฮิปโปเป็นสัตว์น้ำครับ
อ๋อเห็นฮิปโปแล้ว
หรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเอง จริงๆแล้วฮิปโปนั้นเป็นสัตว์บกนะครับ ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกด้วยนะครับ เห็นหน้าตาฮิปโปแล้วก็มัน ดูแล้วตลกนะครับ แต่ว่ามีนิสัยใจคอที่ดุร้ายนะครับนะเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตด้วยนะครับศัตรูของฮิปโปก็จะเป็นพวกจระเข้ นะครับจระเข้เพราะว่ามันอยู่ในน้ำไงครับนะฮะ อาวุธของฮิปโปก็จะเป็นเขี้ยวนะครับที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวนะครับสามารถที่จะกัดจระเข้นะครับขาดได้ถึง2ท่อนเลยทีเดียว
ยีราฟยีราฟ โอ้ยีราฟคอยาว
นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทุ่งหญ้าแอฟริกาสวรรณาจำลองนะครับ ตรงนี้นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่ครับ มีสัตว์ทั้งหมด 10 กว่าชนิดนะครับดาวเด่นของตรงนี้ก็จะเป็นเจ้ายีราฟครับ ยีราฟนะครับ เห็นไหมครับ สูงที่สุดในโลกครับ ประมาณ 18 ฟุตนะครับ หรือว่า 5-6 เมตรนั่นเองนะครับ เห็นคอยาวไหมครับ ยีราฟนะฮะ ยีราฟมีคอยาวมากเลยนะครับ แต่ว่ามีกระดูกคอเพียงแค่7ชิ้นนะครับ เท่ากับมนุษย์เรานะครับ นะฮะ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ยีราฟนะครับ มีลิ้นยาว 56 เซนติเมตรครับ สามารถที่จะมองได้ไกลถึง 12 กิโลเมตรนะครับ ในพื้นที่ราบเลยนะครับ แล้วมีสมญานามนะครับ ว่าเป็นยามแห่งทุ่งหญ้าแอฟริกาซาวาน่านั่นเองนะครับสำหรับยีราฟนะครับ ต่อไปนะครับในบ่อนะครับ เดี๋ยวเราดูขวามือนะครับ ในบ่อนี้มีตัวอะไร เห็นไหมครับนู่น ตัวนี้ก็จะเป็นยามอยู่นะครับนะเห็นไหมครับ ตัวที่ยืนอยู่นี่ครับ ตัวที่ยืนนะครับ ก็จะเป็นยามนะครับ สัตว์พวกนี้นะครับ จริงแล้วนะครับ ถ้าอยู่ตามธรรมชาตินะครับ มันจะต้องมียามอยู่นะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะยืนแล้วก็แหงนมองท้องฟ้านะครับ เพราะว่าศัตรูของมันจะเป็นพวกเหยี่ยวนะครับ มันเป็น meerkat ครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็จะเป็นพังพอนแอฟริกานะครับ เป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในตระกูลพังพอนนั่นเองนะครับ เห็นตัวเล็กแบบนี้ครับ แต่ก็กินเนื้อนะครับ เป็นอาหารนะครับสำหรับ meerkat นะครับ แล้วก็จะมี ในนี้นะครับก็ยังมีพวก ไนอาล่านะครับ Thomson's gazelle นะครับ blackbuck waterbuck eland นะครับ oryx springbok วัด wildebeest นะฮะเยอะแยะล้วนแล้วแต่เป็นสัตว์ป่าแอฟริกาทั้งหมดเลยนะครับโซนนี้ ด้านในสวนหย่อมครับก็จะเป็นที่อยู่ของ สิงโตขาวนะครับ เห็นไหมครับโน่น สิงโตขาวนะครับ white lion นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น แรดนะครับนะฮะเป็นสัตว์บกนะครับที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก ตัวนี้นะครับเกิดปุ๊บก็แรดปั๊บเลยนะครับ เกิดปุ๊บแรดปั๊บนะฮะมันก็จะไม่ได้มาแรดตอนโตนะครับนะฮะแรดตั้งแต่อยู่ในท้องพ่อท้องแม่แล้วนะครับนะฮะ มีสมญานามนะครับว่าหนังหนาสายตาสั้นนะครับนะหนังหนาถึง5 เซนติเมตรครับถ้าใครอยากรู้ว่าหนังของเรานี่หนา5 เซนนะครับลองจับดูได้นะครับนะฮะมีสายตาที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าวิ่งได้เร็วนะครับอาจจะเร็วกว่าม้าลายด้วยซ้ำไปนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 5,000 กิโลกรัมนะครับสำหรับนอของแรดนะครับมันไม่ใช่กระดูกนะครับไม่ใช่งานะครับมันเป็นเพียงแค่กลุ่มขนนะครับที่ได้รวมตัวแล้วก็ผุดขึ้นมาเป็นนอนั่นเองนะครับสามารถที่จะหลุดได้แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแรดก็จะใช้นอนะครับเป็นอาวุธของมันนั่นเองนะครับ มี5สายพันธุ์โดยทั่วโลกครับนั่นคือแรดเขาแรดดำแรดชวาแรดสุมาตราแล้วก็แรดอินเดียนั่นเองนะครับตรงนี้เขายังมีไข่นะครับนกกระจอกเทศนะครับให้นักท่องเที่ยวลอง ขึ้นไปเหยียบ นะครับเหยียบไข่ไม่แตกครับนะ แต่ต้องเหยียบตามกฎกติกาของเขานั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นนกกระจอกเทศนะครับขึ้นชื่อว่านกครับแต่บินไม่ได้นะครับเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับ มีนิ้วเท้าแค่ข้างละ2นิ้วนิ้วกลางแล้วก็นิ้วนาง นะครับเพศผู้นะครับจะมีขนสีดำตามลำตัวแล้วก็จะมีปากเป็นสีชมพู นี่เลยส่วนเพศเมียนะครับนี่ครับจะมีขนเป็นสีเทานะครับตามลำตัวเลยนะครับ บินไม่ได้ก็จริงครับแต่ว่าวิ่งได้เร็วนะครับ 5-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอาวุธของมันก็จะเป็นแข้งของมันนะครับเห็นไหมครับ ใช้ปากจิกแล้วก็เท้าเตะเลยนะครับสามารถที่จะเตะท้องจระเข้นะครับทะลุได้เลยนะครับสำหรับนกกระจอกเทศนะครับ
โอ้ เป็นไม่ได้เหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูนกฟลามิงโก้นี่ยืนขาเดียวแล้วก็เอาหัวซุกอยู่ใต้ปีก
โอ้เตะท้องจระเข้
นะครับลักษณะแบบนี้นะครับบ่งบอกให้เรารู้ว่ามันยืนหลับไปแล้ว
อ๋อยืนหลับด้วย
มันหลับ อันนี้คือวิธีการหลับของนกฟลามิงโก้นะครับ
อ๋อมันหลับไปขาเดียว
หรือ ถ้ามันยืนอย่างนี้นะครับอยู่ในน้ำที่ตื้นๆนะครับก็แสดงว่ามันกำลังปรับอุณหภูมินะครับภายในร่างกายของมันเนี่ยให้เทียบเท่ากับภายนอกนั่นเองนะครับ เป็นนกที่อพยพนะครับนะมันจะอยู่กันเป็นฝูงนะครับตั้งแต่ 100,000 ถึง 150,000 ตัวนะครับ แล้วก็ชอบบินนะครับเวลากลางคืนนะครับเพื่อที่จะหลบหลีกกับศัตรูนั่นเองนะครับบินได้เร็วนะครับประมาณ 5-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ จริงแล้วถ้าอยู่ตามป่าตามธรรมชาตินะครับนกฟลามิงโก้จะมีสีชมพูนะครับวัฒวัต นะครับและตัวเล็กๆที่แหงนมองอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นเจ้าแบล็กบัต ตัวที่อยู่ในซุ้มครับตัวนี้จะเป็นอีแลนนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสัตว์ป่าแอฟริกาทั้งหมดเลยจัดอยู่ในสัตว์ตระกูลแอนติโลปนะครับก็คือมีเขาคล้ายกับกวางเอเชียนะครับแต่ไม่สามารถที่จะผลัดเขาได้นะครับมันต้องรักเขาคู่เดียวของมันนะครับไปตลอดชีวิตนะครับสัตว์พวกนี้นะครับ บ่องูเหลือมแล้วก็งูหลามนะครับนู่นซ้ายมือของเรานะครับ งูเหลือมเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษครับแต่สามารถที่จะกัดแล้วก็รัดให้ตายไปได้เลยนะครับใน ทีเดียวเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นเพื่อนซีต่างสายพันธุ์ เห็นไหมครับ ลูกหมีควายแล้วก็ลูกสิงโตขาวสิงโตขาวมีชื่อว่าเจ้าสามลี นะครับ ลูกหมีควายชื่อว่าเจ้าเงาะ นะครับถึงแม้ว่ามันจะต่างสายพันธุ์กันก็จริงนะครับแต่ก็ยังเป็นเพื่อนซีกันได้นะครับต่อไปก็จะเป็นหมาป่าไฮยีน่านะครับ เป็นนักล่าแห่งทุ่งหญ้าแอฟริกาสวรรณานั่นเองนะครับ เป็นสัตว์ที่มีฟันกรามนะครับที่แข็งแรงเป็นอันดับ3ของโลกด้วยนะครับสำหรับไฮยีน่านะครับ จะมีเพศเมียนะครับเป็นจ่าฝูงนะครับนะเพราะว่าเพศผู้สามารถที่จะกินนะครับลูกของตัวเองได้เลย ต่อไปก็จะเป็นตัวกินมดยักษ์ครับ Giant Anteater นะครับ มีลิ้นยาว60เซนติเมตรครับ นะครับ1นาทีนะครับมันแลบลิ้นได้เร็วถึง150ครั้งเลย นะครับ พบได้ในรู้นะครับแหล่งศึกษาของคนที่รักนกนะครับหรือว่ารักสัตว์ปีกนั่นเองนะครับมี60กว่าชนิดประมาณ80กว่าสายพันธุ์ นะครับสายมือของเรานี้นะครับ แต่ละจุดนะครับสามารถที่จะเอารถส่วนตัวเข้ามาจอดนะครับลงไปป้อนอาหารสัตว์ถ่ายรูปกับสัตว์ได้อย่างใกล้ชิดเลย นะครับ แต่ว่ารถของเรานะครับก็จะวนแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ เราเมาเท่นอย่างเดียวเลยของเรา ส่วนนกเงือกครับก็ถือว่าเป็น นกที่มีขนาดใหญ่นะครับนกตระกูลที่บินได้นะครับหรือว่านกเงือกนี่มีขนาดใหญ่นะครับ ด้านในก็จะเป็นกรงนกใหญ่ครับ มีหน้าที่ทั้งหมด5ไร่นะครับภายในกรงนกใหญ่นะครับ มีสัตว์ปีกทั้งหมด70กว่าชนิดครับ หรือประมาณ 1,200 กว่าตัว ในนี้ก็ยังมีค้างคาวแม่ไก่นะครับค้างคาวแม่ไก่นะฮะ มือของเรา บ่อจระเข้นะครับเห็นจระเข้ไหม นี่ครับ ไอ้เข้นะครับหรือว่าไอ้เข้ม
อ๋อเห็นแต่หาง
ชาละวัน
เห็นแต่หาง
ชาละวันใจดีครับ
โอ้ยไอ้แค่ยักษ์
ต่อไปก็จะเป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ ไม่ทราบว่ามีคนเคยเห็นหรือยังครับนะ สัตว์ป่าสงวนนะครับ1ใน19ชนิดของประเทศไทย ปัจจุบันครับพบได้ไม่ถึง200ตัว นะครับในประเทศไทยของเรานะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นสัตว์ป่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวแล้วก็กัมพูชานะครับใน นะแต่ว่าในประเทศไทยนะครับจะเป็นสัตว์ป่า หรือว่ามีชื่อเรียกตามชื่อสามัญก็คือ Barbary sheep นะฮะ เป็นสัตว์ป่าทวีปอเมริกาใต้นะครับสำหรับ บาบารีชิป ต่อไปก็จะเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ ตัวใหญ่ๆนี่ครับชื่อว่าพังจิ๋ม นะหรือ จิ๋มใหญ่นั่นเองนะครับ เป็นช้างคู่แฝดนะครับคู่แรกของโลกด้วยนะครับมีชื่อเรียกว่าจุ๋มกับจิ๋ม ปัจจุบันนะครับจุ๋มน่ะได้เสียชีวิตไปแล้วเหลือแต่จิ๋มนะครับตอนนี้จิ๋มก็มีลูก2ตัวนะครับนั่นคือแสนดีแล้วก็แสนดาวนั่นเองนะครับ นะ ช้างนะครับโดยทั่วโลกแล้วมีอยู่แค่2สายพันธุ์ครับ นะครับตัวใหญ่ๆนะครับมีชื่อว่าพังจันเพนนะครับ ที่อยู่กับตัวใหญ่ๆนะครับเห็นไหมครับที่อยู่ท้ายสุดเลยนี่ท้ายสุดก็จะมีชื่อว่า พังญาติแนทครับนะพังญาติแนทนี่มีอายุ99ปีนะครับนะ อายุ99ปีแล้วนะครับเป็น จ่าฝูงของช้างเลยนะครับ แต่นี่มีงาสวยๆแบบนี้ครับ นะมีชื่อว่าเจ้าไผ่เปียกอายุ48ปีนะครับ กำลังอยู่ในวัยที่ซนนะครับปัจจุบันนะครับช้างมีฟันทั้งหมด6ชุดครับแต่ละชุดใช้งานได้ ถูกต้องครับนะถูกต้องเลยนะฮะแล้วก็มีกระทิงเขาทุยนะครับมีกระทิงเขาทุยกระทิงผสมนั่นเองนะฮะ หมูป่าครับปัจจุบันนะครับพบได้เยอะที่สุดที่ไหนรู้ไหมครับ ตามร้านอาหารหมูป่านะครับตามร้านอาหารป่าเยอะมากเลยนะฮะ เป็นสัตว์ป่าทางใต้นะครับสำหรับหมูป่านะครับทางใต้มีเยอะมากเลยนะครับปัจจุบันสามารถที่จะเอามาเลี้ยงนะครับจำหน่ายขายกินได้หมดเลยนะครับล่านะครับมาจากทวีปออสเตรเลีย นะครับ rock lemur นะครับมาจากเกาะมาดากัสการ์นะครับแล้วก็แมวน้ำอเมริกาใต้ข้าง5สีนะครับตัวกินมดยักษ์นะครับจระเข้เคแมนนะครับบางโขงนะฮะเยอะแยะเลย ต่อไปก็จะเป็นวัวป่าหรือว่าวัวแดงนะครับบางเติงลักษณะเด่นก็จะอยู่ที่วงก้นนะครับเห็นไหมครับจะมีวงก้นสีขาวคล้ายกับสวมใส่แพมเพิร์สอยู่ นะครับนี่คือลักษณะเด่นของมัน นะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ปัจจุบันนะครับสำหรับวัวป่าหรือว่าวัวแดงนะครับก็ได้ทดลองปล่อยกระทิงหน้าเพิกครับเป็นสัตว์ที่มีเขาทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย แต่เราแยกออกได้นะครับเห็นไหมครับเพศผู้นี่เขานี่จะกางออกนะครับถ้าเพศเมียเขานี่จะโค้งเข้าหากันนะครับ นี่เลยปัจจุบันนะครับพบได้ตามอุทยานห้วยขาแข้งนะครับแล้วก็ แก่งกระจันนะครับพบได้เยอะนะครับ หมีขอถ้าบอกว่าหมีขอนะครับหลายคนเข้าใจนะครับว่า เป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลหมีนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อ้าวเห็นไหมครับ นี่ หมีขอนี่ไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในตระกูลหมีนะครับนะหมีขอนี่เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับอีเห็นนะครับหรือว่าชะมดนะครับ ที่เรียกว่าหมีขอเพราะว่ามันมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับหมีมากเลย มีขนที่หยาบหนานะครับคล้ายกับหมีเลยนะครับแล้วก็มี ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียงลำดับไส้ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับจับไส้ให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าไส้มันกำลังสับสนนะครับตอนนี้นะครับพัวพันกันไปหมดแล้ว นี่เป็นศูนย์พอแล้วเพราะตัวจริงมันนอนอยู่โน่นครับ ยืนแล้วยืนแล้วจะยืนแล้วโน่นครับโน่นโน่นนะ เป็นสัตว์ที่อำพรางตัวได้เก่งนะครับ มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ทั้งหมด5ชนิดนะครับภายในตัวเดียวนั่นก็คือ มีลำตัวนะครับที่อ้วนกลมคล้ายกับหมูนะครับแล้วก็มีหูคล้ายกับ หมีนะครับ